สวัสดีครับ สวัสดีตอน เย็นๆแล้วนะครับวันนี้ ผมนะครับจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ อันนี้ติดตั้ง cruise control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่นะครับ ในรถ Hilux Revo นะครับ ตัวนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ
E พัท
E พัดนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ 2GD นะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนแรกเราก็แนะนำนะครับ ให้ถอดขั้วลบแบตเตอรี่เลยนะครับ ตัวนี้ จำเป็นมากนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ซื้อมานะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ ควบคุมความเร็วคงที่นะครับ cruise นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ชุดสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ ที่ต่อ
รถที่เข้ามาแล้วตอนนี้รถกำลังขับไปไหนอะคะคันนั้นอะ
ตัวนี้ต่อจากนะครับต่อจากใต้สไปรอนนะครับ ไปหาที่ ECM นะครับ ตัวนี้ฝั่ง ECM นะครับ จะเป็นขั้วเล็กนะครับ อย่างนี้ ฝั่งที่อยู่ใต้สไปรอนจะเป็นใหญ่กว่านะครับขั้วใหญ่กว่า เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับ ดูก็ได้นะครับวาง นี่คือ ฝั่งที่อยู่ฝั่งกล่อง ECM นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบครูซด้วยนะครับ เรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับผม แบงค์ เครื่องมือก็จะมีไขควงแฉกนะครับ ไขควงจิ๋ว ที่งัดขั้วนะครับ ต่อเลยครับ ตัวนี้ถอด
มันเป็นเดือย เราคงเป็น
อันนี้เป็นเดือยล็อกแป้นแอร์แบ็กนะครับ
อะไร
แป้นแต่ดันนะครับ ดันนะครับ แล้วก็ไปดันฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เดือยนี้นะครับ เอาแองจับไฟไว้จับไฟไว้กัน ใช้ลักษณะคือเปิดฝาครอบแล้วครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ดันนะครับ ดันเข้าไปดันเข้าไปทางนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ น่าจะถอดเป็นอยู่ ทีนี้เราติดตั้งรถตัวเองนะครับ ให้สะดวกต่อการใช้งาน เวลาขับรถทางไกลนะครับตัวนี้ ตัวที่สองครับออกแล้วนะครับ
มีทั้งหมด3ตัว
ตรงนี้เดี๋ยวจะมีรูปภาพแนบให้อีกทีหนึ่งนะครับ พอดีผมคิดว่าน่าจะถอดกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ได้ยังครับ เรียบร้อยนะครับออกมาแล้ว ของใหม่ไม่ค่อยถอดนะครับ อันนี้ก็ปลดนะครับ แล้วปลดแป้นออกมาเลยดีกว่านะครับให้มันง่ายนะครับในการติดตั้งนะครับใช้ไขควงจิ๋วนะครับงัด เน้นนะครับว่าต้องถอดขั้วลบนะครับเพราะว่าเราจะถอดนะครับนี่ ก็คืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับถุงลมเสริมความปลอดภัยนะครับต้องถอดออกนะครับอย่างนี้ แล้วก็ สายไฟนะครับแต่ตัวนี้ สายไฟของระบบแต่นะครับเป็นถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเลยนะครับคราวนี้ เราก็จะติดตั้งนะครับไอตัวสวิตช์ คูดก่อนนะครับ ติดตั้งเข้าไปที่ ตำแหน่งยึดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาไอรอนนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นชัดๆเลยครับวันนี้ บางท่านอาจจะติดตั้งเป็นแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้สำหรับคนที่ยังติดตั้งไม่เป็นแล้วกันนะครับ เอาเลยครับ นะครับสอดนะครับสอดเข้าไปนะครับอย่างนี้ยึด ทีนี้จะโผล่มาด้านนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ถุงพลาสติกนี่ไม่ต้องแกะออกนะครับ นี่นะครับมันจะมีตำแหน่งบ่ารับของมันอยู่แล้วนะครับบ่ารับเฉย
ไม่ล็อกมาด้วย
ๆฮะ บ่ารับก็จะมีตรงนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับ
เรื่อง
แล้วก็มีตรงนี้
มีสวิตช์ล็อก
เป็นน็อตยึดนะครับนี่ใส่น็อตยึดนะครับ ถือไว้ก่อนครับ นะครับต่อไปก็เดี๋ยวใส่นะครับน็อตยึดเข้าไปนะครับ น็อตยึดมี2ตัวนะครับ เอานี้แบบทำแบบช้าๆเลยนะครับให้เห็นเลยนะครับ นะครับยึดน็อต2ตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นมีปุ่ม control อย่างนี้นะครับสไปรอนน่ะใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับ คือมันจะมีช่องเสียบนี้อยู่แล้วนะครับ ช่องเสียบของตัว สวิตช์ควบคุมความเร็วคงที่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะไปต่อเข้าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถอดแผงคออีกนะครับประกอบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวใส่น็อตใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ปลั๊กเข้าไปเลย เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราจะประกอบแป้นแต่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ให้มันล็อกนะครับ ดังคลิกก่อนนะครับ อันนี้ก็ประกอบแป้นแต่ไปเลยครับ เพราะว่า แล้วเก็บสายไฟนิดนึงครับ ให้สวยงามนิดนึง มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ใช่ไหม นี่ไงนี่ ที่เกี่ยว นี่ ข้างล่าง นั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปอันนี้ก็เสียบ ปลั๊กแต่นะครับ แล้วก็ ปลั๊กแต้ในแบ็กตัวนี้อย่าลืมกดนะครับ ต้องกดล็อกทุกครั้งนะครับปึ๊กนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็วางนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับนะ กดเข้าไปนะครับ3จังหวะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ติดตั้งสวิตช์เข้าไปแล้วคราวนี้ ถอดแผงคอพวงมาลัยครับ เวลาถอดแผงคอนะครับ มันจะมีน็อตยึดทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับ เราจะต้องเสียบกุญแจเข้าไปก่อนนะครับจริงๆเพื่อให้มัน หมุนพวงมาลัยได้เอาง่ายๆเลยนะครับนี่ตัวที่1นะครับ อยู่ตรงนี้ไอ้ควงแฉกนะครับคลาย ถ้าไม่ได้ยินก็ ปรับเสียงวอลลุ่มนะครับ ของวิดีโอเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็ ตัวที่2นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย นะครับตัวที่2อยู่ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ คลายออกนะครับ อันนี้ตัวที่3นะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวที่3อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ตรง ไหนครับรูนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับ คลายนะครับ จริงๆต้องซื้อกล้อง ตัวที่เขาถ่ายทำ YouTube มาเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราใช้กล้องแล้วก็ใช้ไฟฉายส่องเอาก่อนนะครับ อันนี้ก็ถอดกุญแจออกนะครับ แล้วกดลงนะครับ ครับ นี่ครับปึ๊บ ดึงความแรงมาเยอะได้ครับ ให้มันสุด กดไว้ ล็อกไว้ก่อนครับ อันนี้ถอดแผงคอออกมานะครับ บนออกแล้วนะครับ ถอดออกสองข้างเลย ถอดออกสองตัวเลยนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ เนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการ ติดตั้งนะครับ เราถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะครับ ทีนี้คือแนะนำทั้งการถอดด้วยนะครับ แล้วก็การติดตั้งไปเลยนะครับ คราวนี้มาเน้นที่ ข้อต่อ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับข้อต่อปลั๊กสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ ดึงข้อต่อนี้ออกมานะครับ เราจะเดินสายนะครับ จาก สวิตช์ควบคุมนะครับ cruise control นะครับ ไปที่ตัวกล่องหลักนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ปลั๊กนี้นะครับ เนี่ยขั้ว1กับขั้ว2นะครับ ที่เราจะใช้นะครับหันด้านนี้มานะครับ ตัวที่1คือช่องที่1ก็คือขั้ว1นะครับขั้ว2ก็คือช่องที่2นะครับ นี่นะครับ เอาครับ เอาสายไฟมาครับ เอามันดูนะครับคราวนี้ เห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลย ไหนถือ ขั้วนี้นะครับขั้วเล็กเนี้ยมันจะไปติดตั้งอยู่ที่ฝั่งของกล่อง ECM นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ฝั่งสไปรอนนะครับ สังเกตนะครับขั้วมันไม่เท่ากันนะครับ เอามาเทียบกันก็ได้นะครับเนี่ยที่เขาทำมาให้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่อยู่กับ ใต้สไปรอนนะครับ ฝั่งนี้คือ ตัวนี้คืออยู่ที่กล่องหลักนะครับ กล่อง ECM นะครับขั้ว26ปลั๊ก F นะครับ เดี๋ยวจะไปบอกว่าช่องไหนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สไปรอนนะครับ ช่องที่1นะครับขั้ว CCS ครับ เดี๋ยวเสียบเลยครับ เดี๋ยววงจรเดี๋ยวแปะไว้ให้อีกทีนึงนะครับ ไหนวงจรเองมีไหมใน โทรศัพท์เอง เดี๋ยวจะได้ฉายให้เขาดู กุญแจพี่อยู่ไหนวะ ตัวงัดขั้ว นี่ขั้วหนึ่งนะครับ ขั้วหนึ่งเป็น CCS นะครับเป็นสายสัญญาณนะครับสาย CCS นะก็คือ Cruise Control นะครับ System นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับเนี่ยช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่ง นะครับไอตัวงัดขั้วอยู่ไหน วิวอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็งัดนะครับงัดตัวล็อกนะครับขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย ก็คืองัดตัวล็อกตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับนี่นะครับงัดขึ้นมานิดนึงนี่นะครับแป๊กดังแป๊กนะครับ อันนี้ก็ นำสายไฟนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ฝั่งด้านนี้ สไลด์นะครับเข้าไป มันจะเสียบได้ด้านเดียวนะครับก็คือเอาฝั่งที่เป็นด้านล่องนะตัวนี้ลงไปนะครับเนี่ย ปึ๊ดนะครับเนี่ย แล้วคราวนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นกาวนะครับใส่ไปเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาด้านนี้ลงไปเหมือนกันนะครับเนี่ยดูนะครับ ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ก็กดล็อกนะครับเนี่ย ก็คือขั้วหนึ่งนะครับ เนี่ยขั้วหนึ่งตรงนี้สีแดงนะครับสายสีแดงที่ผมใส่อยู่เป็น CCS นะครับ CCS นะครับ ส่วนขั้วสองเนี่ยเป็นกาวนะครับ อันนี้เราก็เสียบเข้าไป กลับไปเหมือนเดิมครับ นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็ จะเก็บสายไฟนะครับให้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับตัวนี้เอาไปลงกาวนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราต่อไปลงที่กล่องนะครับกล่องหลักนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคมันกดปิดหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ไปตัดเอาคราวนี้ก็พอ เรายึดนะครับก็คือใส่ สายวงจรสายควบคุมความเร็วคงที่เข้าไปที่ตัว ขั้วต่อนะครับตรงสไปรอนแล้วนะครับก็คือตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับ เดี๋ยว ดูดีๆนะครับ ขั้วหนึ่งนะครับสายสีแดงนะครับตรงนี้ คือขั้วหนึ่งนะครับ ไม่ชัดเลยครับ เดี๋ยวผมให้ชัดๆก่อนนะครับ ขั้วหนึ่งสายสีแดงนะครับจะเป็นขั้ว CCS นะครับ ขั้วสองนี่เป็นกาวนะครับนี่ขั้วสองตรงนี้เป็นกาว ตรงช่องนี้นะครับที่เราเสียบขึ้นไปนะครับมันจะไปที่ตัว สวิตช์ควบคุมนะครับคงความเร็วคงที่นะครับที่เราเสียบปลั๊กไว้ด้านบนนะครับนี่นะครับ อย่าเสียบผิดช่องนะครับผม ก็คือสายสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วหนึ่งนะครับ ขั้วหนึ่งนะครับเนี่ยขั้วหนึ่ง นะครับขั้วหนึ่ง นะครับขั้วสองสีขาวดำนี้เป็นขั้วสองเป็นกาวนะครับขั้วสองขาวดำเป็นกาวนะครับแดงเป็นไฟนะครับที่วิ่งไป ที่กล่องนะครับกล่องหลักนะครับก็คือตัวนี้ นะครับกล่องนี้ ด้านบนสุดนะครับขั้วด้านบนสุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆอีกทีนึงนะครับเนี่ย นี่นะครับ ขั้ว26นะครับปลั๊ก F อยู่ด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้เราเรียกกล่อง ECM นะครับกล่องหลักนะครับ หัวหน้าถือไว้ผมเลย เดินสายแดงไปแล้วใช่ปะ
เดินไปแล้ว
นะครับคราวนี้นะครับ เราเดินสายมาแล้วนะครับมาโผล่ด้านนี้แล้วก็ดึงนะครับข้อต่อนี้ออกมานะครับ นี่นะครับออกมาปลั๊กนี้นะครับปลั๊กบนสุดนะครับ เน้นว่าปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กนี้นะครับเนี่ยปลั๊กนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ก็คือช่อง26นะครับช่องที่ว่างอยู่นะครับ
ไฟบังไม่ต้องส่อง
แบงค์สองนะครับ โอเคไหม เห็นไหม
เห็น
ก็คือช่องนี้นะครับที่เราจะเอา สายไฟเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับ วิธีการแกะนะครับก็คือ งัดจากด้านข้างก็ได้นะครับงัดอย่างนี้ครับดันขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่กระทบกระเทือนกับข้อต่อนะครับนี่ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ด้านสายไฟนะครับสอดเข้าไป มันจะสอดแล้วสไลด์เข้าไปได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปฝืนอะไรมันนะครับ คือที่เขาทำมาให้มันสามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับสไลด์เข้าไปอย่างเงี้ย นี่ครับเราดังล็อกแล้วนะครับ เราก็กด นี่นะครับกดเข้าไป ก็คือสรุปว่ามันก็จะอยู่ช่องนี้ ช่องริมครับช่องสุดท้ายเลยนะครับนี่ เป็นขั้ว26นะครับ ตรงนี้เป็นขั้ว26ตรงนี้นะครับ ต่อมาจากฝั่งนู้นนะครับของสไปรอนนะครับ คราวนี้ เราก็พลิก นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เก็บสายไฟนะครับ ให้สวยงามนะครับ รัดโดยใช้สายรัดนะครับ cable tie นะครับ เป็นตัวรัดนะครับ ให้มันมีจุดยึดนะครับ อย่าให้มัน แกว่งไปมานะครับ วันนี้อาจจะเกิดเสียงดังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น ขั้วนี้นะครับ สายสีแดงนะครับนี่ช่องนี้เลยนะครับ เห็นนะครับนี่สายสีแดงนะครับ โอเคนะครับผม อยู่แบบนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ พอหลังจากที่เราเสียบปลั๊กกล่องเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ให้ทดสอบก่อนนะครับเนี่ยทดสอบโดยการที่เราใส่ ขั้วลบแบตเตอรี่กลับนะครับ แล้วคราวนี้ก็ใช้กุญแจเนาะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็มา ทดสอบนะครับกดสวิตช์ควบคุมความเร็วคงที่หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ว่า มันติดขึ้นมาไหมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สถานะไฟนะครับ ควบคุมความเร็วคงที่นะครับ แต่ในขั้นตอนการใช้งานเดี๋ยวแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือกดติดแล้วนะครับ คราวนี้ก็ สามารถประกอบนะครับ พวกแผงคอพวงมาลัยนะครับ พวกปุ่ม control แอร์พวกนี้นะครับ เก๊ะพวกนี้นะครับ ประกอบได้เลยนะครับ เพราะว่ายืนยันแล้วว่าอุปกรณ์สามารถใช้งานได้นะครับ เราก็ประกอบนะครับที่ส่วนกลับนะครับ แล้วก็ test อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีการ QC งานด้วยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับตัวนี้ ยืนยันการใช้งานด้วยว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มา หลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะมา แนะนำการใช้งานนะครับตัว cruise control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่ตรงนี้นะครับเนี่ย ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ มาดูกันนะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่ตัวนี้นะครับ ของ Hilux Revo ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ความเร็วนะครับ ที่เริ่มต้นนะครับในการ เซตนะครับ เพื่อล็อกให้ระบบควบคุมมันทำงานนะครับ อยู่ที่ ขั้นต่ำอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้ามันต่ำกว่า 40 มันจะเซตไม่ได้นะครับ ก็คือไฟเตือนนะครับตัวนี้ สัญลักษณ์ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นระบบควบคุมความเร็วที่ตัวนี้คือ ตอนนี้ความเร็วโดนล็อกนะครับ อยู่ที่ประมาณ ที่หน้าปัดอยู่ที่ประมาณ50นะครับตัวนี้เนี่ย นะครับ ในกรณีที่เราเหยียบคลัตช์นะครับ มันจะตัดนะครับ จะตัดนะครับ เราต้องทำการเซตใหม่นะครับ เครื่องหมายตัวที่อยู่ที่ก้านกูดก็จะมีบอกนะครับว่า เซตนะครับ ก็คือกดลงนะครับ กดลงเหมือนเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วนะครับ ก็เหยียบคันเร่งเพิ่มหรือนะครับ ดันก้านนะครับ ดันก้านคูดตัวนี้ขึ้นไว้นะครับ ค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วที่หน้าปัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์มันก็จะตัดนะครับ เช่นเดียวกันกับกรณีที่เรานะครับเหยียบเบรกนะครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่ตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกันนะครับ ผมจะเหยียบเบรกนะครับปึ๊บ ก็จะตัดทันทีนะครับ ก็คือมีสัญญาณไฟเบรกนะครับ เข้ามานะครับ สั่งนะครับให้ตัดนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเหยียบคลัตช์ค้างไว้ตัวนี้ก็จะเซตไม่ได้นะครับ ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ก็จะเซตไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะตัดอยู่นะครับ ก็จะแนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จริงๆวิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ใน คู่มือการใช้งานนะครับของตัวรถนะครับ ตัวนี้ศึกษาได้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้คือเซตแล้วนะครับ ถ้าต้องการเบรกก็ดันก้านคูดลงนะครับ มันจะลดความเร็วลงมานะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ดูนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พอความเร็ว 40 นะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวให้สังเกตดูที่หน้าปัดนะครับ นี่นะครับ ผมเบรกอยู่นะครับ รู้ว่ามันจะตัดหายไปเลยไหมครับ ผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบอะไรนะครับ นี่นะครับปึ๊บนะครับไฟมันจะตัดไปโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าต่ำความเร็วต่ำกว่า 40 มันก็จะตัดแล้วนะครับ ก็คือเหยียบเบรก เหยียบคลัตช์นะครับ ก็คือยกเลิกการใช้งานคูดนะครับ ดันเข้ามาหาตัวเองนะครับ ดึงเข้ามานะครับ ก็คือยกเลิกการใช้งานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะนะครับ ข้อมูลนะครับ ไว้ในคำอธิบายนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น แนะนำคร่าวๆนะครับ การใช้งานเบื้องต้นระบบควบคุมความเร็วคงที่นะครับ ขอบคุณเจ้าของรถนะครับ ที่นำรถมาให้รีวิววันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ